พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเอโคมาหนองคายครับ พอดีว่าสิไปเที่ยวริมโขงว่าซั่นว่านะครับริมโขงหนองคาย เดี๋ยวใส่เบิ่งครับผู้ใดพามานะครับ นี่ครับคนพามาครับนำหน้าเลยคุณยายเบียบนะ <laughs> คุณยายระเบียบนะครับ พาเลาะริมโขงมื้อนี้เพิ่นได้พามาหาหม่องจอดรถ
อ่าขอเชิญเจริญพรคุณโยมร่วมทำบุญด้วยกันเด้อห้าบาทสิบบาทก็ได้แล้วคุณโยมเด้อ
หนองคายแล้ววะ สาธุครับ เดี๋ยวกลับมาก่อนเนาะเดี๋ยวขากลับก่อนครับ
ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา
สาธุครับ
ทำบาปขาดทุนทำบุญได้กำไรโยม
น เดี๋ยวกลับมาเขาจังมา ทำบุญ โอ้มื้อนี้รวยเลยยายทำบอลอตเตอรี่บ่
รางวัลท้ายแผงค่ะวันนี้หวยออกค่ะ
เบิ่งตัวเลขบ่กันนะ ทายแพงแล้วเด้
ท้ายแผงเหลือเท่านี้นะคะ วันนี้หวยออกนะ
โอ้ยเอาหกเจ็ดเนี่ยไป
โอ้ยายขอบคุณมาก
เอาหกเจ็ดนะครับ
นี่บอก
งานครับ
หกเจ็ดหกเจ็ดให้บ้างเอาโชคของเพื่อน
จักใบครับ ใบหนึ่ง
อืม ใบร้อยหนึ่งค่ะใบละร้อยค่ะ
หนึ่งใบหกเจ็ด
อืมเอาเอาโลด
หกหกบ่เอาบ่หกหกกับงาม
อันนั้นเฮาได้อหั่น
เลขช่องนะ
อืมเลขสอง
เลขช่องด้วยนะครับหกเจ็ดครับพี่น้อง
อืม
มันหมานเลขท้ายแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเฮงๆเลย
นี่ครับ ไปยายครับไปต่อ
มาเคยมาอยู่บ่เคยมาแต่เที่ยวนี่
เส้นม่วงนี่บ่
เคยมานั่ง
โอ้ยโดนแล้วจนหลงไปละ
เป็นหมู่นี่ล่ะ
ขนม
มันสิกินมันก็ไปกิน
ขนมของขาย
สวัสดีค่ะแม่
ปลาก็มี
ค่ะสิกินอยู่บ่
ลาบต้มก้อยอาหารตามสั่งน้องแพ้กันเลยแม่
เนี่ยร้านนี้
อ๋อมีแพร่พร้อมบ่ไปห้องสั่งพาไปเลยก็ได้ครับ
จ้าบริเสียค่ะแพ้
ไป
ไป
มาเยอะไหมคะน้องเอฟเอ็มพาพี่ก็ไปนั่งหน่อยลูกมากี่ที่คะ
สองครับ
ค่ะ
ไปเอาริมโขงพุ่นละครับ
สะพานไทยลาว
ฮอนสายสะพานไทยลาวอยู่ฝั่งทางไหนฝั่งทางหลังเราไปด้วย
นู่นเดี๋ยวนู่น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 
เดี๋ยวดูสะพานไทยลาวครับพี่น้องครับมากันมากินข้าวก่อนก่อนสิไปย่างครับณริมน้ำโขงครับ
นู่นสะพาน มันก็ออกแต่หอ
บึงกาฬเฮาน้ำโขงมันอยู่ไกลแม่นบ่คืออยู่นี่เนาะ
อืม มันก็ออก
พูนพูนสะพานไทยลาวครับ ไทยลาวของหนองคายนะครับ มั่วบ่บ่มั่วดอกเนาะเออนี่นี่ครับเวลามาขามมาขามหม่องนี้แหละครับ
มี อันนั้นน่ะ
ครับขามวังๆไปทางพุ่นนครหลวงเวียงจันทน์เนาะยายเนาะ
เออนั่นแหละนครหลวงเวียงจันทน์ผ่านไปหันแหละ
วัดวัดหลวงพ่อพระไสยอยู่ไสบัดนี้
จ้า อยู่หุ่นอยู่ถนนเส้นหุ่น
แน่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่นี่บ่
บ่ละเนาะ
แน่อันนี้แม่นหยังซั่นอันนี้นี่
ไอ้
ที่เราเห็นข้างหน้านี่
วัดวัดหลายวัดเด้หนองคายมีหลายวัดบ่ฮู้ว่าวัดหยังแหน่
อ๋อ แล้วพี่น้องมาเวลาเพิ่นมากราบไหว้พญานาคเพิ่นกราบไหว้อยู่ไสซั่นพญานาค
อืม ก็ต้องริมโขงนี่ล่ะ
พุ่นแม่นบ่ริมโขงพุ่นเนาะ
วัดวัดโอเจดีย์โพน้ำเจดีย์โพน้ำอยู่แถวนี้
ริมโขงพุ่นเนาะ ริมโขงพู้นครับนะที่มากราบไหว้ ของหนองคาย
หนองคายวัดหลายเด้
หนองคายเป็นวัดหลาย
อืมอันนี้มันทางเหนือ
นะครับอันนี้คือถนนริมโขงครับ ยาวอาหารการกินเรียงยาวไปเลยแต่ถ้าหามเข้ามายามมื้อแลงเพิ่นก็สิมีขายของเนาะ
นี่แหละเนาะ
ขายของเลาะนำทางข้าง ครับพากันมากินต้มปลาต้มปลาน้ำโขงครับ น้ำลดลงบ่นี่ ลงอยู่ที่เนาะเว้าถึงเนาะ
โอ้ที่ตรงลงเฮาก็บ่ฮู้ว่าน้ำโขงมัน
ลงอยู่ ครับฝั่งนี้คือ ที่เราแนมเห็นนี่คือฝั่ง
เพื่อนบ้านประเทศลาว
เพื่อนบ้านครับ สปป.ลาวนะครับ เพิ่นก็มีแพคือกันแต่พู้นเรือเดะหั้นน่ะ
เนี่ยก็มีคือกันนั่นแหละนี่
เออ นี่เรือเรือเรือครับ เรือน้ำโขงบึงกาฬ
มีต้มยำมาแม่
ครับ
ไอ้เพิ่นสั่งหยังเนี่ย
อ่า ต้มลาวครับ ต้มลาวเด้อแม่เด้อ
เพิ่นก็ต้มลาว
ครับต้มลาว ต้มลาว พระธาตุ พระธาตุล่านองเนาะแม่นบ่ครับ
เออนี่อยู่หั่นเนาะ
อันนั้น
ไสเกาะ
เออเฮาก็แนมเห็น
อันนั้นเจดีย์จะเป็นจำลองตัวขาวนะ
อ๋อ ตัวขาวนี่คือ
บ่
ตัวขาวจำลอง
จำลองนี่ตัวขาวนี่
จำลองตัวอันอยู่ลุ่มหั่นเออเออ
แมน
เออตัว ตัว ตัวนั้น ตัวนั้นจั่งแม่น อันเราแนมไปนั่นพู้นครับพู้น
จ้าจ้า
เห็นบ่น้อนะครับ บ่โฟกัส
อันบ้านนั้นบ้านพี่หน่อยเพิ่นอยู่หั่นแหละอดุลบ้านพี่หน่อยเพิ่นอยู่หม้องเจดีย์โพน้ำหั่นล่ะ
บ่โฟกัส อื ม ครับ นี่ๆๆมีพระธาตุเจ พระธาตุจำลองครับนี่ โอ้ บ่ค่อยชัดปานใดเนาะ
ต้มปลาต้มปลา
มันไกล
ต้มต้มปลาครับ
ต้มปลาต้มลาว
ต้มปลาน้ำโขง ต้มลาวครับ
เออต้มปลาต้มลาว
ต้มลาว อ่า ต้มปลา ต้มลาว พายายมากินข้าว
ล่ะ
เขาบอกว่ามีแพนำ แพอยู่ข้างล่างแม่นบ่
อืมใช่อยู่ข้างล่างหั่นเด้
เออแพอยู่ข้างล่าง
อืม
ยาย คือชวนยายลงบ่ลงบ่ลงว่าซั้น ย้านตกว่าซั้น <laughs> บ่แม่นหยังดอก คร้านย่างครับพี่น้องพู้น ย่างสามรอบพู้นเด้อจั่งฮอดเออพู้น
พู้นน่ะเออเจ้าสิฮอดเนาะ
เบิ่งพู้นเลาลงไปแล้วพู้น เอาส่ำนี้ล่ะ
เอาส่ำนี้
เออเห็นแล้วส่ำนี้ วิวดีอากาศดีครับ
การตรวจคนเข้าเมืองเพิ่นขี่เข้าไปนี่นั่นแหละสะพานนั้นยายเคยไปแล้วเดะ
ไสขี่ไส อ๋อเอา อั่น ขี่รถเข้าไปจั่งสิผ่านไปข้าม
เออ ไปผ่านไปหม้องผ่านแดน
เออ บ่แม่นใกล้ใกล้เดะเข้าไป
อืมเข้าไปพู้น
เออสะพานข้ามไปพู้นเนาะ
อืม ยายเคยไปแล้วเดะ
เออ เราข้ามไปดู๋เดะยาย
บ่ได้ธรรมดาไปเที่ยหนึ่งบ่ได้ไปดู๋
แม่น บ่ เทื่อหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ปากซันก็ไปอยู่
ครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นนครหลวงครับ
อืมหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์ครับ ริมโขง ข้าม
เชียงขวางนี่บ่ตรงข้ามเชียงขวางอันนี้ล่ะเขาร้องเพลง
เชียงขวาง
อืมเชียงขวาง
เชียง เชียงขวัญบ่ครับ
เชียงขวางหรือเชียงขวัญ
เชียงควนบ่ บ้านเชียงควนครับตรงข้ามนี่ เชียงควนท่าเรือบ่ครับ
เชียงขวัญท่าเรือ
ท่าเรือถัดขึ้นไปอีกบ่ อ๋อ คำม่วงทางใดบัดนี้ครับ ถ้าชื่อกันนี่เนาะ
อืม อืมร้านอาหารแถวนั้น
เออ
อืม
ร้านอาหารแคมของเนาะ
ร้านอาหารแคมของค่ะเพิ่นเอิ้น
อ๋อ แคมของครับ
ไอ้หม้องทางเป็นทางลงมาดีดีหั้นเห็นบ่
เออ ๆ ๆ ร้านอาหารแคมของ
อืม
อืม บรรยากาศดีดีครับ ลมโชยโชยเลย
มาเลยมากินข้าวเด้อ
ยายบอกว่าซิมเบิ่งตำบักหุ่งหนองคายว่าซั้น โอ้ย มื้อนี้เป็นตาแซ่บเดะ หอมบ่
หอมอยู่
นัว <laughs> แล้วก็ลาบปลา เดี๋ยวต้มกับปลาเผาครับ นี่เด้ต้มยำปลา
ไปวัดไอ้วัดอิหยังพระพระหลายๆนะเพิ่นวัดวัดอิหยังฮึเออ
ต้มยำปลามาแล้ว ปลาเผา ตำบักหุ่งครับ ต้ม อื้อหือ แซ่บ แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่
เนื้อปลา
มามากิน
มาครับ เขาตำบักหุ่งหอม มาย่างเบิ่งตลาดหนองคายครับ ริมโขงหนองคาย อาหารการกินหลากหลายครับ อืม น้ำมงน้ำมัน มีฮอดร้านน้อยมาย่างนำก้น ผ้าครับ ผ้า โอ้ เครื่องของ อืม ได้เบียบย่างออกหน้าล่ะ เสื้อก็มี อืม ได้อะไรเหรอยาย
นี่ได้ละได้ขนม
ขนมปังเนี่ยบ่
เอาขนมปาน
เออ ขนมปังครับ
ยายซื้อละร้อยหนึ่ง
กับแหนมบ่
บ่แหนมบ่มีแหนมบ่
โอ้มีฮอดไข่ ไข่หยัง ไข่ ไข่ไข่เป็ดบ่ครับ
ไข่เค็มตัว
ฮะ
ไข่ตัว
ไข่โต
ไข่ไซมอน
ไข่โตไปฝากประธานเลาสิกินบ่น้อลุง ขายจั่งใดครับไข่โต
สิบลูกร้อยยี่สิบจ้ะ
ห้าลูกก็ได้อยู่เนาะครับเนาะ
กินบ่
ห้าได้
เลากินไข่โตอยู่บ่น้อ
ไม่จักแล้วแล้วสิกินบ่คันบ่กินจะซื้ออันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
เห็ดหอม
ซื้อไปไว้ก่อนซื้อไปไว้
ร้อยสามสิบเอาไว้สิต้มจืดบ่
อืมซื้อไปไว้บัดทำซื้อเด็กต้ม
เอาไว้สิแกงใส่ผักอีตู่บ่
อืมเอาไปต้มจืด
บ่ <laughs> แกงใส่ผักอีตู่แล้วก็แยงบ่แล้ว ยับออกไปยาย
อืม
เพิ่นสิออกทางพู้น
อยากต้มจืดก็เอาไปต้มตัวเนาะ
ก็แกงใส่ผักอีตู่มันจั่งแซ่บเนาะ
อืม
สาธุ ทำบุญครับ ไปเบียบได้ไก่ เลาะตลาดรัตนวาปี มาหาเลาะซื้อไข่ โอ้ ข่าคืองามแท้ยาย หัวบักใหญ่เลย มื้อเลขออกเลขล่างออกหกหนึ่งว่าซั้น ซื้อเจ็ดหนึ่ง สวดหน้าสวดหลังไปเบิ่งหยังอีก
น้องหัว น้องหัวหยังเขาเจ้า